ฉันน่ะเริ่มทำใจได้บ้างแล้วเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีแฟนจนตาย ไม่มีลูกหลานสืบสกุล เข้าใจปะ หรือช่อง YouTube ไม่ดัง หรือว่ารวยได้แค่เนี้ย ฉันเริ่มทำใจอะไรหลายอย่างละ เพราะว่า ถ้าพูดจริงๆคนเราแม่งก็เกิดมาคนเดียวเว้ย เกิดมาเป็นทารก เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ วัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่ เกิดมาคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว หาเงินคนเดียว แก่คนเดียว แล้วก็จะตายคนเดียว คนเราแม่งเกิดมา ชีวิตคนแม่งก็อย่างเงี้ย ได้แค่นี้แล้ววะ เออ เกิดมาคนเดียว ตายคนเดียว บางทีอาจจะดีก็ได้นะ ถ้าตระกูลเขียวจบ ตระกูลเขียวจบตรงที่เขียวอ่ะ อาจจะดีก็ได้นะ เขาจะได้ไม่ต้องมารับรู้สิ่งไม่ดีต่อจากเรา ให้มันจบที่เรา เราคนเดียวก็ดีนะ ก็ดีเหมือนกันนะ บางที ตายคนเดียว ตายแล้วก็สบายเรา ตายแล้วก็ไม่ต้องทำงานเรา ถ้าอยู่ก็ต้องทำงานต่อไป บางทีอาจจะดีก็ได้นะ การอยู่อย่างเงี้ย อยู่คนเดียว